ยื่นมือขึ้นมาเด้อ
โอ้ยจะเป็นเฮ็ดให้เฮ็ดให้เฮ็ดน้ำบ่สวนสุยางไป อย่างก็บ่ถือใจ พิมพรจ๋า เอามันเหงา เอามันรอคอยเวลานี้มาโดยตลอด บ่คิดบ่ฝันว่า วันนี้มันสิมาถึงแล้ว โอ้ยเอามันมาตื่นเต้นหลายแท้ เอามันตื่นเต้น พิมพรจ๋า
อ๋อ
เอา เสียงคือไงแต่น้อบาดนี้
พิมพ์ขึ้น
โอ้ย เอามันนี่กระสันอยู่คือกันนั่นล่ะ
พิมพ์กะซัน
พิมพร
จ้า
เดี๋ยวนี้มันบ่ทันได้มีอารมณ์ดีเดี๋ยวนี้มันหนาว หดตูโยอยู่ขึ้นหนาอึ้งนี่ล่ะ ว่าหันปวดเหี่ยวได้เรียนหาคีบนกเขาคีบออก
ไม่
อันเฮ็ดให้มีอารมณ์แหน่ซอยแหน่
ไปจังไร อาทิตย์ไปจังไร
ถอดเสียสะในมาดมแหน่
ฮะ
ถอดเสียสะในมาดมแหน่
มันสิดีบ่
มามันเป็นสิ่งอารมณ์ตลอดเอามันชอบ โอ้ยปาด ไอออกห่วยห่วยอยู่ พวกกระถอดออกจากขิ้งดีดีเนาะ
เออเบอร์ XL เนี่ย
โอ้ ย
ดีบ่ ดีบ่
โอ้ย เสียจะไหนกันได้ มันคือกินสมก็จอมแท้ พิมพร
โอ้ย อ๋อจ้า
อัน บ่ดมบ่หยังก็ได้ดอก ไม่เอามันจกแน่
จบใจ
โอ้ยคือว่ามีหมูเด้งอยู่สองตัวนั่นแหมคือสิดำปื้อๆอยู่เนาะเนาะ
จะเห็นแห้งหลายหมูมันสิตื่นไป
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เอ้ยจะหยิกดังหมู
เอาเดี๋ยว
เอา
โอ้โห ไม่หยังอาญะอยู่เนี่ย
หมอย
โอ้ยพิมพรใส่เดี๋ยวให้เงียไปไล่นี่นะโอ้โอ้
เออ
โอ้ โอ้ยโอ้ยอย่ากัดอย่ากัดอย่ากัดโอ้ยอย่ากัด
โอ้ จะสีแห้งหลาย
พิมพร
ฮะ
บ่ไหวแล้วล่ะ
จ้า
สไลด์คอยเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย อีปอบมึงเอ้ย
ตกใจเหมือน มันผีแม่กูมา
หน้านี้กูเป็นเสียงไม่ขาม ถ้าพ่อมันเหม็นให้เหม็นขาด มึงมาตั้งแต่ยามไหน
มาแต่ตอนรับตาไปแล้ว อันนายให้บัญชีบัญชีให้ทุกวันจี
มันเป็นไงคนละไง
จะมาห้องให้กูได้มันสิอยากเด้อ มึงเคยจังซี่แต่ที่นั่นบ่ได้มึงออกแล้วมึงเคยมาที่นากูตี
มึงไปเลย ไปทางไหนมึงก็ไป
บ่ไป อารมณ์กูค้างอยู่มันมาทันลง
มึงสิมาล่ามปามกูเด็กเหรอมึงสิมาล้วนล่ามมึงฉวยโอกาสหากินน้ำหมดบอกฮะ
อย่าหนามึงจะมาขึ้นเสียงกับกูนะ
เดี๋ยว
มึงตบนะ เอ๊ะบักสีว่าแซ่บ
มึงว่าไผมึงกูกับไผมึงกูกับไผ
กูกับมึงเนี่ยมีปัญหาปะ
ฮะ มึงคือกูกับกู
เอากูสร้างมึงแหมมึงสีว่าแล้วแหม ด้วย
มึงเสียใจไหนกับกู
กูว่าเอากับมึงมึงมีเมียอยู่แล้วไปเอากับแม่นอรดีคุณมึง กูว่ารับเศษคนดอก
เบ้าไปสี่ก้นพ่วงกูไป
เอาสี่ก้นก้นก็หันมึงสี่ก้นกูแหม
กูไปแลกเสียงกันมึงอยู่ไหนอยู่
วันนี้เลยวันนี้เลย
มึงยังมาบอกขายหนักมึงอะไรมึงหนีอะไรเนี่ย
อ้าวมันก็สวยละสิ ถ้าจะทำกูสิไรมึงหนีเลยไปเลยไป ไปขายกินหอมแดงทางนี้ก็ไป
มึงที่ไรกูหนีในแค่ไหนกูเป็นหัวหน้า
อ้าวกูเป็นลูกน้องแหมกูไม่ได้ลงทุนเลยจักบาทกูว่าสัวคือมึงมึงน่ะลงทุนแล้วนั่นอันนี้ซื้อรถให้ทุกกูจี้ซื้อเฮ้ยจ้างคนมาขับให้กูขี่อีกคันมึงมันด่ากิ้งช่วย สันดานคันปากไม่ได้ว่าของเป็นหัวหน้าหัวหน้าถ้าบ่มีลูกน้องมึงเสร็จเป็นหัวหน้าบ่ โอ้ยไอ้จ๋า พี่น้อง ผู้ใดอยู่ไทยบึงขอเสียงหน่อยจ้า
มีแต่ซุ้มบ่เต็มบาทละห้องให้มึงอ่ะ พี่น้องกูเห็นหลายเด้อกูสิบอกให้บ้านพ้นคาบ้านกุดโมงบ้านตะดอบนี่กูมาล่ำตั้งแต่อายุ12 ปีตั้งแต่หำกูท่านได้หมอยกูเด้อ
เออตอนนี้กูกำลังจะอายุก็80แต่เจ้าหมอยกูออกแล้วเจ้าหมอยกูดำขึ้นแล้ว อย่ามากวนตีนกูเด้อ
มึงเป็นหนัง
มึงกวนตีน
มึงกระหนังมาจับกับกูกันล่ะ
กูหรอก
มึงเด้อมึงเด้อ ขันมึงเมาเร็วนี่ยามมึงเจ็บมึงไข้กูจะพามึงไปหาหมอ
ถ้าไปกับทางไปหาหมอเนี่ยหมอเอาแล้วกู200มึงหักกู6,000บักบ่มีน้ำใจ บักจัดเอ้ย
มึง
มึง ไม่ใช่กู กูขี้เกียจมึง
มองไหนกูนี่มองนี่มึงก็มาบอกโฆษณาให้กูเนี่ย
โอ้หมอมันนี่สิหาเงินลูกน้อง
เสียผ้าอาภรณ์นี่ขันกูหาให้ใส่มึงสิได้ใส่หอยคิงขึ้นมาลงบ่
หากระตังจะเอาทุกคนที่ของพ่อมาให้กูใส่ ปักกัด
มึงคิดว่าพี่น้องมึงหลายสิ
หลายแล้วพี่น้องกู้เบิดแล้วก็มีเห็นว่ามันเด้มันพี่น้องเท่หนากับพี่ให้ให้แน่
มึงเด้อ
ว่าหลายมึง
พี่น้องกู้แห่งหลายมึงอยากได้ยินเสียงพี่น้องกู้บอ
อยากได้ยินมันสิมีบ่ล่ะ
โอ้ยมึงเตรียมอยากอ้ายเลย
กูบ่อ้ายดอก
พี่น้อง ท่านผู้ใดไทยเดียวกันห้องให้กันได้เด้อ ผู้ใดฮักบ่อยเสียงดังๆแน่
พี่น้องคนนี้แน่ นั่น
เอามึงเจ้าก็มาห้อง
ห้องให้นักมันหูจักความผิดความถืออยู่
เอา
ขอบคุณค่ะ
ปาดให้บ้านนี้สนับสนุนให้ลูกน้องดาวหัวหน้าที่
โอ้ยกูก็จะไม่เห็นนี่ล่ะหัวหน้ามาเถียงลูกน้อง
มึงไปไหนไปเลย
กูก็ได้ไม่รอยแล้วกูดีแหม
พี่น้องกูกับนี่คือกันเลยเนี่ยแต่ว่ากูได้ไป50โอ้ย
โอ้ยเบื้องเด้อมันสิอ้างมือเจ้าได้ ปากกาเลยมาลูกกับพี่แก
ครับ โต้งเลย